สวัสดีครับคุณครู วันนี้ผมจะมาทำงานส่งครูนะครับ 你好，我的是名字是他，我就是一是附近游戏名称亲一部 iPhone XR 我本人买人ซีเห็นกูเดนกัวฉี วูเด่นเควียนวูเห็นชีโห ซีเฉินดินหยัว ควนไหลหัว หัวคนเด โชจิน ปุเรโทดา โทเดน จุน ชุนเบน บุญหลวน สาม บุญหลวนสาม เฟินซอง เฟินซอง จุนเพน เหลินเนียว จี้เสินเหริน ยี่ดินเฮน ไทถิสาม ฟอนซอง คนดินเหริน ชีเม เซี่ยเซี่ย 我很认ที่สาวเฟินเซิน ควรเดินเซอจี้ บูเจิ้นดีบูเดินบูเดิน โวเด่นควรโวเห็นชื่อเหริน ชีดินยูกวน。